สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาสปอย Valor pass นะคะ เซิร์ฟไทยขายแยกนะคะ แล้วก็จะมีสกินใหม่ สอง ตัว สาม ตัวนะคะ จะมี Arduin กับ Toro แล้วก็จะมีสกินใหม่ Slimz นะคะ Slimz ก็จะเป็นสกินที่น่ารักปุกปิกมาก แต่เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีแอบกระซิบวันเข้าไทยมาคร่าวๆนะคะ น่าจะเข้าไทยเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่จะมาลงแบบรายละเอียดให้อีกทีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมและก็ข่าวสาร RoV อะไรใหม่ๆนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกินแรกนะคะ โดยที่ทาง Garena RoV เซิร์ฟเวียดนามเนี่ย เขาได้ลงเป็นคลิปเอฟเฟกต์รีวิวไว้นะคะ ก็จะเป็นสกินตัว Slimz นะคะ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้น่ารักน่ารักมาก แอบเหมือนเล่นเกมเศรษฐีไทยเลยอะแอบแบบว่าออกแนวแบบ ทู ดี ทู ดี น่ารักน่ารักนะคะ คือเราอะยังไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟไทยเขาจะขายราคาเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าน่ารักมาก ถ้าซื้อเนี่ยก็อาจจะอาจจะซื้อไงอาจจะมานะคะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าวันที่เข้าไทยเนี่ยน่าจะเป็นประมาณช่วงปลายเดือนนะคะ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็มาดูเอฟเฟกต์รีวิวกันคร่าวๆนะคะ จะเป็นน้องกระต่ายแบบนี้ก็จะเป็นแบบปลาแครอทนะคะ หอกก็แครอทเด้อนี่ลองปาไปสกิลที่หนึ่งอ่านี่เป็นสกิลที่สองนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นตัว Slimz เท่าไหร่ <laughs> เอออย่างก็น่ารักอยู่ นี่น่ารักมาก คือเราคิดว่า เอ้ย มีเอฟเฟกต์วาร์ปด้วยนะ อาจจะเป็นระดับ ultimate หรือเปล่านะคะ รอดูกันอีกทีนะคะ ตอนเซิร์ฟไทยเข้า น่ารักมาก แล้วมาต่อกันที่ Valor pass นะคะเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตัวทาชินะคะเลเวลยี่สิบจะเป็นตัวฉีนะสำหรับเลเวลหกสิบนะคะก็อาจจะเป็นตัวนาตายาลิเลน่าอะไรสักอย่างนะคะซึ่งภาพสกินมันคลุมเครือมากนะคะ short art เต็มๆแบบ concept art เต็มๆยังไม่หลุดออกมานะคะซึ่งทาชิเลเวลหนึ่งเสียใจด้วยนะคะเซิร์ฟเวียดนามขายเป็น Valor pass นะคะเซิร์ฟไทยขายแยกเราคิดว่าราคาเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้าร้อย ต่อสกินนะคะไม่น่าแพงอันนี้ก็จะเป็นรูปตัวชี้แบบนี้มาในธีมแบบว่าออกแนวแบบมังกรมังกรนิดนึงส่วนตัวมองอย่างนี้นะออกแบบว่าจีนจีนนิดๆนะคะเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์กันอีกทีนะคะถ้าคลิปมาอันนี้นะคะถ้าให้เราเดาอ่ะเราอาจจะคิดว่าเป็นตัวนาตาย่านะคะทุกคนเพราะว่ามันมีความแบบคลับคล้ายคลับคลานะคะอันนี้คือรูปที่ชัดที่สุดแล้วนะคะที่เอามาให้ดูนะคือทุกคนลองเดากันมาดูนะคะว่าคือตัวอะไรแล้วมาอยู่กับอีกหนึ่งสกินนะคะจะเป็นสกินที่สวยที่สุดนะคะเออเราคิดว่า อาจจะมาแพงหรือว่าไม่แพงหรือว่าจะมาหกเก้าเก้าหรือเปล่านะคะเป็นสกินของตัว Arduin นะคะบอกเลยว่า Arduin นะคะจะมีสกินที่หล่อเท่ขนาดนี้ละว่า Arduin จะหล่อขนาดนี้เลยเนี่ยเราดูเอฟเฟกต์สกินไม่ไหวแล้วบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สกินต้องสวยแน่ๆเลยรูปมาขนาดนี้แล้วนะคะสำหรับ Toro นะคะสกินนี้ก็จะเป็นสกินตัวโตโร่เออเอาเป็นสกินระดับ ultimate นะคะโตโร่จะมีสกินแพงๆสักทีเราคิดว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะขายในราคาหกเก้าเก้านะคะจนถึงแปดเก้าเก้าเออประมาณนี้แต่เราคิดว่าแววหกเก้าเก้าเนี่ยน่าจะมาเยอะกว่าโตโร่จะมี ultimate แล้วนะจะได้แบบว่าไล่ควิดทั้งเซิร์ฟแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตสกินใหม่ rov ช่วงนี้นะคะค่ะใครชอบก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะปักคลิปแล้วก็เครดิตอะไรไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ช่องของเขาเลยนะคะเราไม่ได้เอามาแบบว่าตัดเสียงอะไรออกเยอะมากนะคะก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย